ต่อยบักหุ่งได้นี่จ้ะ อันนี้แนวต่อยบักหุ่งนะคะ ว่ามันมีแย่ไข่มดแดงด้วยพี่น้อง ต่อยบักหุ่ง มันตรงมาแตก มันสูง สูง สูง
บักหุ่งสูงคั่นล่ะ ปานเสาโทรเลขโลด
ย่านง่ามันหักจ้ะ ก็เลยสิต่อยลง แต่ว่าคันสิต่อยซื่อๆ ก็ย่านมันตกลงมาแตก มันสูง
เอาให้บ่ม
มันใหญ่ปานใดแล้วเนาะ
เอาให้บ่มไว้
สิได้บ่เนาะนี่เนาะ ตกใส่ดังเด้อ
มันสูงกันไป
ตกใส่ดังดังเด้อ
ดังหัก ได้ไปหาหมอ
โอ้ย
ตกใส่ดังก็ได้ไปหาหมอเลย มืดโพด
มันสูงโพดเนาะ ได้บ่เนาะพี่น้อง
สูง เนาะข่อย อันเสาโทรเลข
ได้สูงแท้ ดินที่ดีแต่ดินโพนได้นี่ ดินโพนคักได้หม่องนี้ คันบ่ โอ้ ได้อยู่ตัวนี้
บ่ปลูกไว้ก็บ่ได้กินดอก
โอ้ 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 มันสูงหลาย
เอาทีละหน่วยพอ
หน่วยเดียวพอ โอ้ย
ทีละหน่วยพอแล้ว
เบิ่งหน่วยบักหุ่งดูบ่นี่ บ่กินโพนไว้พี่น้อง
หุ่งสุก
ป๊าด บ่ใหญ่แท้ เบิ่งหน่วยบักหุ่ง
อ๋อ นี่ล่ะไว้บ่ม
สุดยอดเลย ไว้บ่ม เหิมแล้วค่ะ คันบ่ต่อยลงยามมันตกแตก
ท่อบักบวบแล้วบักหุ่งก็ได้
สุดยอดเลยค่ะ มะฮุ่งสุก เหิมแล้ว
ต้นหนึ่ง ต้นนั้นก็ดกคือกันเด้นี่
เอาไว้บ่ต้นนั้น
ฮะ
เอาลงบ่
บ่ล่ะ มันบ่ทันสุก
เพราะว่าต้นนี้ก็สิหัก มันหน่อยแล้วมึงดู
มันสุกก่อน
มันกิ่ว ข้อมันกิ่ว มึงดู มันต้น อันนี้อ้วน
สูงกว่าหลังคาเฮือน
อันนี้อ้วน อันนี้อ้วน แต่ว่ามันกิ่วคัก ย่านมันหัก
สูงกว่าหลังคาเฮือนนี่
เออ ย่านมันหัก เบิ่งหน่วยมันด้วย เบิ่งหน่วยกับปลายมัน เดี๋ยวต้นมันย่านมันหัก ก็เลยต่อยลง
ละ
เอาอยู่บ่นอนไม่พอแล้ว
เอาลงอีกก็ได้ คันมัน มันสิหนักต้นมัน ต้นมันหนักเด้
เด้
ต้นหนักแล้วมันก็สิหักโค่นนั่นตัวมัน เอามาต่อยลง โค่นหักนั่นตัว ต่อยลงมา เอามันต่อย
เพิ่มไปสิ เอาต่อยลงมา แต่บ่เพิ่มก็ย่านมัน
เพิ่มแล้ว
เสียของ เอาต่อยอีกหน่วยหนึ่งเนาะ ย่านมันหักคือว่าแหละ เพราะมันเป็นดอกต่ออีกอยู่เนี่ย มันเป็นดอกต่ออีกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โห เห็นเป็นโพน มันได้ไงคะพี่น้อง ลิงมาบลิง
มาไปทำเพื่อนแม่
ลิงมาบแล้ว
แม่เด้อ
เร็ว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 
เอาถุงมาลงมาไป เอาถุงมาแม่ไป
โอ้ยเป็นไงโอ้ยหลบหลบ
ไปบ่
โอ้ยหนักหนักหนัก หนักแฮง อ้ายหน่วยบักหุ่ง
บ่ใหญ่แล้วเนาะ หุ่งพันธุ์อเมริกาเนาะ
พูดอะ ปื๊ดบักหุ่งพ่น
หุ่งยักษ์เนาะ
มันอยู่พ่น
พันธุ์เกษตร เนื้อกรอบเดะนี่
กรอบดี มึงดูเออ
บ่แม่นว่าอั่น
แล้วบัดนี้
บ่แม่นว่าบ่กรอบเนื้อกรอบ
ค่อยสิบ่หักเนาะ
คันปล่อยไว้มันตกลงมา อั่น
เห็นไหม
ตกลงฮอดพื้นหักคือแตกคือน้ำแข็งบดนี่เดะ
สวยไหมคะมะละกอใหญ่ มะละกอใหญ่เอาลงไว้บ่
ตกลงลงพื้นกรอบบ่กรอบตกลงพื้นจนว่ามุ่น
<laughs> หน่วยนั่นมุนอยู่
เออเพราะว่ามันนั่นเป็นน้ำแข็งมันเป็นไอ้
เออสะอ่อนหน่วยบักหุ่งเด้อ
บักหุ่งสายพันธุ์กรอบ หุ่งสายพันธุ์กรอบเอาไว้หั้นล่ะ
แล้วพอแล้วบัดนี้มัน ทายเบิ่งข้างเทิงดูบัดนี้มันยังค่อยสิบ่น นั่นย่านปลายมันหัก
สูง สูงคักเบิ่งดูพู้นท่วมหลังคาบ้าน
มันยังมีดอกอยู่มันสิเป็นตออยู่
ความสูง7 เมตรบักหุ่งต้นนี้7-8 เมตรเดะนี่
มันสิเป็นดอกอยู่น่ะ
บ่ต่ำแต่8 เมตร
เป็นหมากอยู่
ความสูงประมาณ8 เมตรได้อยู่
ต้นมันสิเป็นอันเป็นจุดดำๆด่างๆ
7 เมตร 8 เมตรไป
มันเขาเนาะ
เออก็
ปีที่สามบ่ฮะ
3 ปีแล้ว
ปีที่สอง ปีที่สามเลยเนาะ
3 ปีนี้ล่ะ
เออต้นนี้ปีที่สามแล้ว
บักหุ่ง 3 ปีแล้ว
ต้นนั้นปีที่สอง
คันแม่นคนก็ประมาณ80กว่าแล้ว บักหุ่งต้นนี้3 ปี
แล้วดีแล้วสบายใจแล้วยามันหัก คันบ่ต่อยลงยามันหัก
เออ
ลมแห้งซุมื้อนี้
ลมแรง ปล่อยบักหุ่งแล้วก็มานั่งท่องกลอนลำติมื้อฮื้อ มื้อฮื้อกับมื้อตึงก็ได้ไปลำอะตั่วหนิ โอ้พี่น้องแมวเอ้ย งานห่างห่างหมอลำเครือวัลย์ปีนี้ ประพัดลง เฮ็ดคลิปเรียวนี่บ่งานเลยห่าง ซุเที่ยงานก็บ่ห่างปานนี้เดะ แต่พันแต่บ่ทันได้มีคลิปเรียวคลิปเรวก็ได้ ซุมื้องานห่างแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวบักขาม
ฮะ
อยากได้บักขามขามโลปี
ถามไส
ตาต้นขามนะเบิ่งตัวเบิ่งขามเด้อ
ถาม
บักขามวิ่งหน่อยเนาะตอกบักขาม
อืม
เอองาบักขามด้วยบัดนี้ต้องดก
เอา ถามบ้านสวนเพิ่น
เด้ ดูเป็นพวงเลย
ขามก็ปลูก
กายบ่มีหมาก
ขามก็อยู่เถียงนานี่ล่ะบักขาม
กายบ่มีหมากอยู่นี่ดกคักเลย
ปล่อยมันดู ขามหวานตัวนั้น
เอาครับสมเอาวิ่งไปกินยังวิ่ง
เอาบักขามส้ม
มีคำทิ้งพวกน้ำสม
เออขามส้ม
พวกดก
ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่ามื้อนี้ บ้านสวน บ้านสวนครับพี่น้อง บ้านสวนเพิ่นอยู่นอกทุ่ง บ้านนอกทุ่ง ห่างจากพระธาตุขามแก่นก็ประมาณกิโลกว่าล่ะ บ่ไกลดอก ห่างจากพระธาตุขามแก่นประมาณกิโลกว่า บ้านหมอลำเครือวัลย์ บ้านนอกทุ่ง บ้านสวน อ๋อ เก็บอีหลีตินี่ โอ้ เก็บบักขามเป็นบ่นี่ คาบเอา คาบเอาเร็ว มา คาบเอามาใส่ตาลูกเร็ว คาบเอา คาบเอาขามมาใส่ตาเร็ว
คาบแบบนี้ เอานี้แล้วคนกินอยู่นะ เอานี่ เอา
คาบแล้ว
คาบแล้วสิไปใส่
คาบแล้ว
ห้ามเอานี้ ห้ามเอานี้สิกินอยู่
คาบแล้ว
เป็นล่างเลย
โอ้ แสบท้องเนาะ
ตำมะขามส้ม ตำมะขามน้อยกินเสียบ ติดหลังคาเนาะบัดนี้ ติดหลังคาจะเอาได้หรือไม่ เก็บลูกเก็บ เก็บที่ทาง ทำหลายพี่น้องเอ้ย สมพอแล้ว แต่ว่าอยู่เทิงหลังคาเอาจังได๋เนาะบัดนี้ ได้สิเอาได้ละบัดนี้ อยู่เทิงหลังคา ตกลงใส่หลังคาแม่นยังได้สิเอาได้บัดนี้ โอ้ย ก็เห็นมีคนเจอกิน
โอ้ แสบท้อง กินกาแฟแสบท้องเลย ข้างหลังคา
ซอยลงเลยหลายๆ หน่วยเลย อยู่เทิงหลังคา ต้องไปซอยทางผุ้น มันลงทางผุ้น
เออ ลูกชายเพิ่นก็ได้ เก็บบักขาม เก็บบักขามเร็ว เก็บขามใส่ตาเร็ว
ภาพด้านนี้มันดี ได้แล้ว น้องเหมือนโตไง นี่เก็บมะขามแล้วลูก แล้วพี่น้องได้ลงได้แล้วพอแล้ว หลายแล้วพอแล้วพอแล้วเดินไปที่ก่อน เพิ่นนี่ก็เล่นน้ำดีดีลิง เฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำ
แดดเปรี้ยงๆ ไหม
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำยังวะ
ว่าหั้นแดด ว่าหั้นแดดบ่มีบัดนี้ แดดเปรี้ยงๆ เลย
ฝนสิมาแล้ว มื้อแลงก็เบิ่งโลด วันพระ วันพระฝนตกเด้
วันพระละมื้อ 15 ค่ำ
พอแล้วจ้า
หาแนวเฮ็ดงองๆ แงกๆ หมดมื้อหมดเว็นแล้ว ซ้ำได้ไปลำ เฮือก็ไปได้ไปลำแล้วพี่น้อง
ได้เฮ็ดเบิ่งชุดอยู่
บ่ทันเบิ่งชุดอยู่ วานก็แก่ชุดไปให้ยายราตรีวาน <laughs> ชุดเอามาไว้นี่ 5 ปีแล้ว หัวแต่แก่ไปวาน
เดี๋ยวอีกถุงหนึ่ง
แก่ไปแล้วหมดแน่นหก <laughs> ชุดสมัยอีเวทแล้วตะกี้ เราไปดัดแปลงซะ ยาย เอ้า ยังคือกึกกึกกากนั่น หนูลิง ทักทายกัน ทักทายได้ ทักทายเพิ่นเด้อพี่น้องแมวเอ้ย
เบิ่งจ้า บักขาม สวยไหมคะ ขาม ปลูกเองค่ะ ปลูกเอง
ขามบ้านใดสวยนี่
เอ้า มันหน่วยงามนี่เด้
ดกบ่
เออ ดก ดก ปีกายบ่มีหมากเลย ปีกาย สิหาบักขามกินส้มก็บ่มี
ที่นี่บักขามหลาย
ปีนี้บักขามดก
ผู้ใดบ่มีมาเอาเด้อ บักขามสุก บักขามเหิมก็มี มาเอาเป็นดองเด้อพี่น้องแมว ใกล้สิเหิมมาแล้วบักขาม
ยังไม่เหิม
มันเหิมหน้าเกี่ยวข้าวหั่นล่ะ
เหิมแต่บ่ปรุงเนาะ
บ้านสวนหมอลำเครือวัลย์ ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อ
ถ้าเพิ่นมาเบิ่งอันขี้ขาเบิ่งแม่แม่
บ่ บ่
บ้านข่อยเลี้ยงสัตว์เด้
บ่ ไปหาเบิ่งอัน จั่งใด๋สิไปหาเบิ่งขี้ขากนี่
บ่ มันโตใหญ่
รังเกียจกะด้อขี้ขาก
มันโตใหญ่แม่ แล้วอยากเบิ่งซื่อ ตัวน้อยบ่ให้เบิ่งดอก
แล้วแนวอื่นเขายังไม่ขี้ขากนี่นะ
เอามาเบิ่งบ่เชื่อ มันนอนอยู่นี่
เชื่ออยู่ แต่ว่าบ่อยากเบิ่งแนวจั่งซั้น ไปแล้วสิไปเบิ่งขี้ขาก <laughs> อยู่ได้ก็นักขี้เหลี่ยมอยู่ รังเกียจอยู่
ไม่น้อยว่าเดี๋ยวนี้ใหญ่เอฟเด้
อ้า แดดไหม
ฝนมาอยู่เนี่ย
แดดเปรี้ยงๆ เลยวันนี้แม่ ว่าหั่นบ่มีแดดเด้ พี่น้องแมว แดดเริ่มแฮง แดดเริ่มแฮงแล้ว มันแดดฝนสิตกติ
แดดฝนมันค่ะ มันมักตก
มันพามักตกติ
ว่ามันหันขึ้นอยู่เด้ แต่ว่ามันหาย
หนูลิงกันย่างผ่านกล้องดีเนาะ
อ๋อ เป็นพระเอก เป็นพระเอกครับ เป็นพระเอกจริงนะ
แต่ละมื้อละเว็นของหมอลำน้อยเฮ็ดหยัง
บ้านเจ็บหมดแล้วท่านยังหมดอยู่
พู้น
มะขาม ต้องเอาให้หมดเพราะว่าจะตำ
ขี้แตกแล้ว
เว้ยตำแซ่บขนาดนี้
ตำแซ่บอยู่แล้ว เข้าห้องน้ำมื้อนั้น 10 เทื่อแล้ว
ตำพี่น้องตำมะขาม
บักเหี่ยวแล้วมื้อนั้น
แล้วก็ซอยๆดีๆ ซอยดีๆแล้วเอาส่งๆ
เอาจบไลฟ์ไปก่อนเด้อพี่น้อง เปลี่ยนของก่อนว่าซั่น